ราชโดยการตัดต่อเว็บตึกไอ้เหี้ย
ของนั่นแหละครับแค่ว่าต้องมีช่องว่างเหลือไว้สักหนึ่งช่อง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ขี้ขาอย่ามาตามกู
สู่ในชั้นที่เจ็ด
อะไรวะเนี่ย
ว่ารู้สึกเยอะตอนนี้แอคเตอร์ก็ยังไม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย การอาจมีปัญหาไอ้เหี้ยไฟล์เมื่อกี้หลุดไปนิดหน่อย
แรก ก่อนว่าจะกัดหรือแต่ดันเห็นลูฟี่เดินมาก็เอ้าไปดูที่โซน
นี่เลยผมกดผิด
ก่อนก็ได้ พอไปถึงกลับโดนมันเหวี่ยงเดินย้อนสอนกลับมาเฉยไอที่ด้านหน้า
โอเค เดดีทูมันได้ได้ได้ดีโอ้ไม่งงไม่งงไม่งงไม่งไม่ง
เราต้องวิ่ง
ฮ่า
นั่นมัน ตรงนี้จะไม่ใช่เรื่องยาก
ฮ่าฮ่าฮ่าน่ากลัว
แต่ว่า กันโอ้โหช่วงสุดท้ายนี่อย่างชุลมุนกันเลยแต่ยัง
ภาพไหนว่าที่จะให้ผู้คนดูผู้
ใน รอบนี้ถือว่าเอาของในกล่องช็อกโกแลตมาวาง
ผู้ใจเอ้ยผู้ผู้ชมดูจังเลยเดี๋ยวนะ
อดใจไม่ไหวที่จะต้อง
อันไหนว่าโอ้ยเฮียเสียงแต่เอาเทียว
กัน เข้าสู่ในชั้นที่แปด
ไหนนะ อันนี้หรือเปล่านะ
พร้อมกับ Dazzle and Dazzle
ไม่รู้สิ
กับต้องไปเช็คดูว่ามีเครื่องใกล้กับตัวมัน
แบบนี้ เออนะว่า
เปล่า งั้นเราก็เอาเครื่องนี้ไปก่อนจากนั้น
จะภาพเด่น
ก็โบก็เดินเข้ามาตาม waypoint
อ่านี่แหละ
พร้อมกับน้องจูโร่ที่ดันห้อยตรงมุมเฮ้ย
เราจะมาโชว์ให้คุณดู นี่แหละภาพที่เจ๋งเจ๋วสำหรับแดนดี้เวิร์แล้วนะ
ทำให้จังหวะนี้เราได้เสีย เอาเป็นว่าช่างหัวเธอไปนะครับ
save มา save มา
เรามาทำหน้าที่ต่อกันดีกว่า ได้ สามเครื่องตรงโซนนี้ผมเป็นคนจัดการเองส่วนเครื่อง
มาทำคลิปต่อไอ้เหี้ย
อัตโนมัติตกการสามใบโผล่ขึ้นมาต้องเอาใบที่สองอยู่แล้วเพิ่มความสว่างให้ตัวเองอีกเล็กน้อยเข้าสู่ในชั้น
อะไร
Holy shit คิดตัว
โอ้โอ้
ตอนนี้มันเปลี่ยนเริ่มโหดหน่อยมันก็เลยจากเราไปตรงกลางมีให้กันผมจะเป็นคนรับส่งเองแจก
อัดคลิปอยู่แม่จ๋า
ทางซ้ายและทางขวาก็
ไม่ ยังจะโอ้ขนม
ของผมรอบนี้มันไม่ได้ยากนะครับเพราะหน้าจอ
นี่เอาขนมมา
ด่านคือเครื่องระเบิดมันจะไปอยู่ขอบแบบซะมากกว่าทำให้พวกเราเนี่ย
เอาการขนมกิน เงี้ย ทวิตเตอร์ก็ออกไปเร็ว
ในสเปอร์รอบนี้ก็มีสองเครื่อง
ตายเมื่อไหร่ไม่บอก
ดีส่วนผมขอผ่านก่อนละกันเข้าสู่ในชั้นที่สิบเปิดมาเป็นด่านที่แคบที่สุดในเกมผมแปลกใจนะที่ไม่เคยเจอด่านนี้ในชั้นที่
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไปกินขนมก่อนแล้วแฮ่ล้อเล่นบ๊ายบาย เออ
ไปเลยแต่ก็ดีละผมคิดสภาพตัวเองตอนเอาชีวิตรอดไม่ออกเครื่องกลางแมปผมขอจัดไปก่อนถึงในรอบนี้ก็อาจจะโหดแต่ในเรื่องการเอา
ไฟคลิปมีปัญหาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ เสียงมันแมนนะครับเนาะ
สักตัวตอนนี้มันก็เหลือแต่
เออขี้เกียจเล่นเล่นเกมนี้ทีไรกูขี้เกียจเทียบปีนเทียบหืมเลยอ่ะ
กันหมดเลยแถมจะมีเด็กยืนอยู่เฉยๆด้วยคงไม่ใช่อย่างที่คิดหรอก เอ้า
โอเค
ไอ้ตัวเราเกมก่อน
ขอจบคลิปกับเพียงเท่านี้เพราะผมขี้เกียจอัดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมี part สองด้วยนะครับท่านผู้ชม
ไอ้จันไรโบเปิด ก็ทำไปแล้วเราทำ เดียว